สวัสดีครับนะวันนี้เราจะมาอัปเดตกันกล้วยเนื้อเยื่อที่เราอบไว้นะฮะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับผม โตแล้วนะ พอที่เราจะเอาออกแบบ จากถุงได้แล้วนะฮะ อันนี้คือกล้วยเนื้อเยื่อนะ ที่ผมอนุบาลจากเล็กๆเลยนะฮะกล้วยคาเวนดิชนะฮะผมอัปเดตนะครับ ตัวนี้เห็นเปล่าอันนี้คือรากเดินเต็มแล้วนะฮะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ เห็นเปล่า ดินเป็นสีดำนะฮะรากเดินเต็มแล้วนะครับผม เราสามารถ เปิดออกจากถุงได้เลยนะตัวเนี้ย เปิดออกจากถุงได้เลยแต่ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนกระถางนะครับผม ดูสิ จากหน่อเล็กๆฮะจากหน่อเล็กๆเห็นเปล่า จากหน่อเล็กๆนะฮะ ตอนนี้มี 5-6 ใบใหญ่แล้วนะฮะใช้แก้ว32ออนซ์อบดีที่สุดแล้วก็ใช้เป็นถุงนะฮะถุงครอบเหมือนที่ผมทำก่อนหน้านี้ฮะถุงครอบจะปลอดภัยที่สุดดีกว่าฝาผมพูดเลยว่าถุงครอบดีกว่าฝาเพราะว่าอะไรถุงครอบเนี่ย มันจะมีระยะความกว้าง ของปากแก้วเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราอบฝาใช่ไหมใบมันก็จะไม่ขึ้นขนาดนี้แต่เราอบถุง พอรากเขาเดินแล้วใบมันก็จะแทงขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวนี้เราก็วางไปไว้ในร่มนะฮะตัวนี้คือเราอบเรียบร้อยแล้วเราวางไว้ในร่ม ยังไม่ได้ออกแดดนะเทนแดดอยู่สักอาทิตย์หนึ่งถึงผมถึงจะเปลี่ยนกระถางนะฮะ ตัวนี้คือพร้อมที่จะ อนุบาลเป็น step ที่2 step ที่2คือเปลี่ยนใส่กระถางปกติแล้วก็เลี้ยง รดน้ำปกติได้เลยนะฮะ ตัวนี้คือแก้ว32ออนซ์จะดีที่สุดนะฮะแก้ว32ออนซ์จะดีที่สุดถามว่าทำไมถึงต้องใช้ถุงคือถุงอ่ะถ้าเพื่อนๆมีถุงใสจะดีมากเลยนะ ถุงตัวนี้ผมมีถุงขุ่นวรเชิญถุงขุ่นนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไอ้ที่ยังไม่แกะก็แกะแล้วอันนี้ก็แกะแล้ว นะ อันนี้คือยังไม่แกะนะฮะ อันนี้คือกระถางที่ยังไม่แกะนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะดูรากก่อน อันนี้ก็โอเคแล้วฮะ ต้องแกะละ คือเราอบนานไปไม่ใช่ว่าดีนะพี่เพื่อน อบเราก็ต้องดูเวลา ดูระยะการเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วย นะฮะ อันนี้ก็โอเคแล้วฮะพอเปิดละ ส่วนใหญ่ที่เปิดมาก็จะเจอหญ้า <laughs> นี่ก็โตแล้วนะครับผม อันนี้เป็นแก้วขนมนะเป็นแก้วขนมนะฮะใช้ประมาณ32ออนซ์นะฮะ ตัวเนี้ย คือเป็นไม้เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อที่ผมเลี้ยงเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อจากห้องแลบปลอดเชื้อแข็งแรงนะฮะ ระยะเวลาจะช้ากว่าไม้หน่อประมาณ3เดือนแต่เวลาเพื่อนๆปลูกไปแล้วเนี่ย ไม่มีแน่นอนหนอนกอไม่มีแน่นอนโรคติดต่อทางพันธุกรรมไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราซื้อจากห้องแลบนะครับผมโอเคฮะวันนี้เรามาอัปเดตแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนลงกระถางเดี๋ยวมาอัปเดต EP 3นะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ